อุปะแปลว่าใกล้เนาะ <laughs> กิเลสก็คือใกล้กิเลสเนี่ย มันก็เป็นกิเลสที่เกิดจากการที่เราปฏิบัติ ธรรมนั่นแหละแล้วก็มีกิเลสซ้อนขึ้นมาอีกเนาะอืม อ่ะตัวแรกเลยนี่แหละคือ คือกิเลสอุปกิเลสหกเป็นสายโทสะโดยเฉพาะแต่ว่า นำด้วยไอ้ตัวโลภะ ตัวโลภะอภิชฌาวิสมะโลภะ เพ่งเล็งจะให้ได้ดังใจไอ้นี้เนี่ยไอ้ตัวร้ายไอ้ตัวเพ่งเล็งจะให้ได้ดังใจนี่แหละ ไอ้ที่เราเข้าเรียนของหนูพูดกันเรื่องนี้เยอะมากเลยเพ่งเล็งจะให้ได้ดังใจเช่นดูแลพ่อแม่ดูแลลูก ดูแลสามีภรรยาก็ตามหรือที่ทำงานก็ตามนี่เรื่องนี้จะเยอะมากเนาะกับเพื่อนฝูงพี่น้องก็ตามนี่เพ่งเล็งจะให้ได้ดังใจต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าตัวแรกเลย ที่ทำให้เกิดอีกสิบห้าตัวตามมา <laughs> นะ พอไม่ได้ดังใจเป็นไงทีเนี้ย สายโทสะก็มาทันทีเริ่มจากอรติใช่ไหมอรติปฏิฆะ แต่ในอุปกิเลสสิบหกนี่เขาไม่ได้มีอรติปฏิฆะแต่มันนั่นแหละคือตัวตัวร้ายนะที่ก่อกำเนิดขึ้นในเบื้องต้น พอ มันไม่ได้ดังใจปุ๊บมันก็ไม่พอใจใช่ไหมสะสมสะสมมาเข้ามาเข้าก็เกิดอะไร พออภิชฌาวิสมะโลภะก็พยาปาทะเลยใช่ไหมทีเนี้ยโกธะอุปนาหะ คือ เมื่อไม่พอใจสะสมมาเข้าขุ่นเคืองใจมาเข้ามาเข้ามันก็หวังร้ายสิ หวังร้ายปองร้ายเลยแหละทีเนี้ย เราก็โกรธเลยแหละ พยาบาทเนี่ยก็คือคิดคิดแก้แค้นเอาคืนหาจังหวะเวลาใช่ไหม ยังไม่ลงมือนะพยาบาทเนี่ยแต่โกธะเมื่อไหร่นะ นั่นแหละมันก็จะเริ่มแล้วทีเนี้ย โกธะมันก็มีอภิชฌาวิสมโลภะไม่ได้ดังใจที่เล็งไว้ที่อยากได้เพ่งเล็งอยากได้ยึดไว้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้ก็ สะสมเป็นโทสะมูลใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจากอรติปฏิฆะ ก็เป็นพยาบาทนะเป็นโกธะ แล้วก็ผูกโกรธไว้อยู่ในใจ ไม่ลืม ไม่ลืมผูกไว้อย่างนั้นแหละ เพื่อรอวันแก้แค้นเอาคืนด้วยตัวพยาบาทนั่นแหละ อุปนาหะก็คือมันผูกโกรธไว้ พยาบาทคือ มันมันหนักกว่าอุปนาหะอีก แล้วก็โกธะ แล้ว ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งคือ ตัวมัคคะนี่แหละมันจะลบหลู่คุณท่านเขาเขาแปลว่าลบหลู่คุณท่านคือใครจะดียังไงก็ตามที่ผ่านมาเนี่ยพอมีกิเลสพวกนี้เข้ามานะมันจะลืมความดีของเขาหมดเลย เหมือนที่พวกเราส่งการบ้านมาใช่ไหม แล้วก็ชี้กันใช่ไหมเออพ่อแม่มีคุณตั้งมากมายแค่นี้ทำไมต้องไปโกรธอะไรด้วยเนี่ย ลบหลู่คุณท่าน เหมือนที่ผ่านมาใช่ไหมมีลุงไม่มีเรานั่นแหละนั่นคือลักษณะมักขะอยู่มาแปดปีไม่เห็นมีดีอะไรเลยนั่นแหละคือมักขะคือลบหลู่คุณท่าน ทั้งๆที่เขาทำคุณงามความดีตั้งมากมายใครๆก็เห็นแต่ว่าพวกมีกิเลสตัวนี้ก็จะมีกิเลสที่เรียกว่ามักขะคือลบหลู่คุณท่านไม่เห็นคุณงามความดีหรือ แซงไม่เห็นไม่รู้กบเกลื่อนนะ บิดเบือนนะ แล้วก็ต่อมาก็คือลามปามมากขึ้นคือยกตนเทียบเท่า ยกตนเทียบท่านเลยเหมือนตอนนี้แหละ นะ อย่างเขมรเนี่ยทำสำเร็จแล้วยกตนเทียบท่านนะ นะ ประเทศไทยเขาก็อยากเป็นอย่างนั้นแหละอยากยกตนเทียบท่านเนี่ยเทียบท่านอะไรเราก็คิดเอาเนาะสถาบันนะเนาะไอ้พวกนักการเมืองชั่วๆเนาะ นั่นแหละก็คือกิเลสปราสะนั่นแหละพวกเราก็เถอะสมมติว่า รุ่นน้องมาใหม่อยู่ไปอยู่มาทีแรกก็เป็นสะใภ้ใหม่ใช่ไหม เออแต่ดูไปดูมาพี่คนนี้ก็ไม่เท่าไหร่ไอ้คนนี้ก็สู้เราไม่ได้ คนนี้พูดสู้เราไม่ได้คนนี้ทำงานสู้เราไม่ได้ความรู้สู้เราไม่ได้อะไรก็เอาละเอาละเริ่มแล้วทีนี้เริ่มแล้วสะใภ้ใหม่ก็เป็นสะใภ้ใหม่แล้วทีนี้ไม่บ้านไม่เมืองแล้ว ก็คือเริ่มมี การลบหลู่คุณท่านไม่พอยังตีตนเสมออีกมันจะเท่าไหร่เชียว มาก่อนก็จะเป็นไรมีมีอะไรสู้ฉันไม่ได้ ดีไม่ดีข่มเขาอีกนะ ยกตนเทียบท่านไอ้ตัวที่หกเนาะ ต่อไปต่อมาอยู่กันไปอยู่กันมานะ ไอ้ตัวนี้ก็ร้ายนะเราจะเห็นในหนังไทยบ่อยๆเนาะบทบาทนี้คืออิจฉาหรือริษยานั่นแหละ หนังไทยชอบสร้างนักไอ้บทบาทเนี้ย อิจฉาไม่อยากให้เขาได้ดีเกินตัว นะอิจฉาอยู่ลึกๆทำอะไรทีไรมันก็ได้หน้าของเราทุกทีเลยเนาะอิจฉาทำไมทำด้วยกันทำไมคนเขายกย่องแต่มันคนเดียวไม่ยกย่องฉันบ้างไม่เห็นหัวฉันเลยอะไรเงี้ยนะก็อิจฉา ไม่พอใจอิจฉาเขาอยู่ลึกๆหรือบางทีแสดงออกมานอกหน้าเลยก็ได้ถ้าหยาบๆก็ออกมานอกหน้าเลย นะอิจฉาเนี่ย ไทยเรามาใช้คำว่าริษยานะจริงๆภาษาเดิมคืออิจฉานะ พออิจฉาใช่ไหมมันก็จะมีมัจฉริยะคือตระหนี่ ไม่อยากช่วยไม่อยากให้ไม่อยากสละแล้วทีเนี้ยแม้แต่ธรรมะ มันก็ไม่อยากให้เขาไม่อยากบอกเขา สมมุติเขามาปรึกษาธรรมะก็บอกฉันไม่รู้ เพราะว่าคนนี้ฉันไม่ชอบไงมันตั้งแต่พยาบาทแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ไม่ชอบใจแล้วใช่ไหม เรื่องอะไรฉันจะบอก บอกมันก็รู้สิ มันก็เกิดหน้าฉันสิ <laughs> เห็นไหมเออ สุดท้ายก็หนักเข้าไปอีกตัวที่เก้าก็หนักเข้าไปอีกนะมายาเลียดเล่มารยาทีนี้เสแสร้งแกล้งทำนะเออเขาเรียกว่ามารยา หรือมายา ตัวนี้ก็ร้ายนะตัวนี้ ทุกวันนี้เต็มไปด้วยมายาใช่ไหมวงการเมืองเราน่ะใช่ไหมโอ้ยเขาถึงบอกว่าอะไรนะ มือหนึ่งเป็นไงจับอีกมือหนึ่งเนี่ย จับมือกัน ทักทายกันเป็นเพื่อนเพื่อนกันข้างหน้าแต่ข้างหลังอีกมือหนึ่งมันถืออาวุธไว้ใช่ไหมที่เขาวาดการ์ตูนใช่ไหม ก็นี่แหละพวกเสแสร้งแกล้งทำแกล้งทำประจบประแจงแท่งแสร้งทำเป็นพูดจาดีอ่อนหวานอะไรก็แล้วแต่นะแสร้งมีมารยาทเพื่อให้เขาตายใจ ล้วนเป็นมายาทั้งนั้นแหละ อืม บางทีมีมายาเพื่อกันเขาว่าไม่อยากให้เขาว่า อืมก็แสดงมายาออกมา อีกตัวหนึ่งต่อมาก็คือตัวโอ้อวดสาเถยยะนี่คือโอ้อวดอวดอวดเก่งอวดฉลาดอวดดีนะ ต้องเกินหน้าเขา บางทีทำนิดเดียวไปพูดซะเยอะเลยนะ บางทีทำด้วยกันหลายคนตัวเองก็ไปโอ้อวดเอาความดีคนเดียวอย่างเงี้ยนะเอาหน้าเขาเรียกว่าพวกชอบเอาหน้าพวกชอบแสดงตัวสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมพวกหิวแสง นะหิวแสง เนี่ยทำอะไรก็ไม่ตรงไปตรงมาทำอะไรก็มักจะทำอะไรเพื่อให้ตัวเองได้หน้า นะ ให้คนเขาว่าโอ้ยเรานี่เก่งเรานี่เขื่องเรานี่ใหญ่เราได้มีอำนาจอะไรก็แล้วแต่นะแสดงออกไปเกินตัวเกินจริงพวกนี้ก็เหมือนลูกโป่งนั่นแหละไม่นานก็แตก ต่อไป สะสมมากเข้ามากเข้าก็กลายเป็นพวกหัวดื้อถำพระทีเนี้ย หัวดื้อเนี่ยมันมีทั้งดื้อแบบที่ว่าไม่รู้จริงๆนะพวกอวิชชาจริงๆนะมันก็ดื้อจริงๆเพราะไม่รู้ว่านั่นผิดนั่นถูกอะไรเงี้ยนะอีกพวกหนึ่งคือทั้งๆที่รู้แต่มันก็ดื้อด้วยนิสัยสันดานนะเนาะมันก็ดื้อ เอาชนะ นะไม่อยากเปลี่ยนแปลงฉันยึดอย่างนี้ของฉันนี่แหละจะทำไมนะบอกไม่ได้สอนไม่ได้พวกหัวดื้อเนี่ย อีกพวกหนึ่งก็คือพวกชอบ พวกเอาชนะค้าคานนะเถียงไม่ตกฟากนะ แข่งดีแข่งเด่นนะ เพื่อเอาชนะกันเรียกว่าสาลัมภะ เอาไว้ก็มานะก็ถือดี ถือดี ถือตัวเนาะ ฉันมีดีนะ นี่งานนี้ฉันช่วยนะงานนี้ฝีมือฉันนะ นี่ถ้าไม่มีฉันจะได้อยู่ได้กินแล้วเนี่ยผักนี่ฉันปลูกนะเนี่ย ถือดีแล้วในสิ่งดีที่ตัวเองทำอะเนาะ เอามาเป็นอะไรล่ะเกทับคนอื่นเขา แบบนี้ก็อยู่กันไม่ผาสุก ถ้าต่างฝ่ายต่างเอาดีมาตีกันนะเหมือนทุกวันนี้แหละ ทุกวันนี้น่ะ อวดฉลาดโอ้อวดกันเหลือเกินแล้วก็มีดีนิดเดียวก็มา เอามาพูดเอามาอะไรมาแสดงเพื่อให้คนหลง แล้วก็ไม่ยอมกัน แข่งกันอย่างนักการเมืองเห็นเห็นเลยใช่ไหมมันแข่งกันเอาหน้าเอาตา แข่งเอาชนะค้าขายการหาเสียงก็อะไรโอ้อวดคุณสรรพคุณคุณงามความดีตัวเอง ทุกวันนี้ใครบอกใครเตือนก็ไม่ฟังหัวดื้ออย่างกรณีจะแต่งตั้งประธานที่ปรึกษาธนาคารแห่งประเทศไทยใช่ไหมหรือเรื่องก่อกูดอะไรพวกนี้แหละนี่แหละลักษณะหัวดื้อ ใครบอกใครพูดไปเถอะ แล้วก็มีคนออกมาโต้ตอบโต้ต้านพวกโฆษกพวกอะไรพวกเลี้ยวล้อบริวารใช่ไหม เออ แล้วก็แข่งดีกันอยู่สารพัดแข่งดีกันพรรคฉันดีกว่าพวกฉันดีกว่าเลือกพวกเรานะ มานะถือดีมันก็เกิดขึ้น ฉันเก่งฉันแน่ฉันไม่ยอมใครฉันจะต้องชนะ แล้วก็สุดท้ายก็ดูหมิ่นเขา อติมานะคือดูหมิ่นเขามันจะเท่าไหร่เชียวพวกนี้มันกระจอกฉันสิแน่ฉันที่ใหญ่ฉันที่เก่งไม่กลัวใครนะ ไม่ยอมใคร อติมานะก็ฟูนะฟูฟอง แล้วก็ก็มัวเมาหลงระเริงนะมัทะก็คือมัวเมาหลงระเริง ไม่ฟังใครแล้วทีเนี้ย นอกจากไม่ยอมแล้วยังไม่ฟังอีกหลงระเริงในอำนาจในวาสนาบารมีในโอกาสในตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ในลาภในยศที่ตัวเองมีในมัวเมาหลงระเริงไป สุดท้ายก็เลยกลายเป็นประมาทะประมาท ประมาทนี่คือ บอกไม่ได้เตือนไม่ได้ไม่ฟัง นะ ฉันจะทำอย่างนี้แหละจะทำไม สุดท้ายก็นำไปสู่ความพินาศ ท่านจึงบอกว่าความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย เห็นไหมอุปกิเลสสิบหกมันร้ายชนิดแหละ เราแต่ละคนก็ตรวจสอบดูว่าในสิบหกตัวนี้เรามีตัวไหน หรือมีครบทุกทุกส่วนใหญ่แล้วมันก็ครบทั้งสิบหกตัวนั่นแหละเป็นสายไปเลยนะแต่มันจะเด่นเรื่องใดเรื่องนึงหรือสองสามเรื่องก็แล้วแต่นะของแต่ละคนนะอันนี้ต้องหมั่นตรวจสอบตัวเองเสมอโดยเฉพาะคนที่ต้องดูแลคนอื่นใกล้ชิดคนอื่นหรือทำงานกับคนอื่นนี่แหละ โดยเฉพาะดูแลพ่อแม่ดูแลลูกๆสอนลูกศิษย์อะไรก็แล้วแต่นี่ หรือที่ทำงานเราอยู่กับเพื่อนร่วมงาน เรามีกิเลสตัวนี้ตัวไหนที่มันเด่นเช่น เราอิจฉาเขาไหม บางคนไม่มีตัวอื่นเท่าไหร่หรอกแต่ตัวอิจฉานำหน้าเนาะบางคนก็โอ้ยตะหนีทีเหนียวกระเม็ดกระแหม่เหลือเกินก็มีตัวที่ ตัวที่แปดคือมัจฉริยะคือตะหนีไง นะ ตัวไหนมันมันเด่นที่สุดของแต่ละคนก็ไปอ่านดูเนาะเออหรือบางคนในโหยผูกใจเจ็บอยู่นั่นแหละไม่ยอมวางยอมปล่อยยอมเลิกมีไหมตรวจสอบดูหรือเป็นคนขี้โกรธอยู่ โทสะแรงอยู่เมื่อไม่ได้ดังใจทีไรก็ขึ้นวืดวืดวาดวาดอะไรเงี้ยนะหรือชอบลบหลู่คุณเขา ชอบเอ่อ อะไรล่ะ อกตัญญูเขาทำคุณงามความดีตั้งมากมายก็อกตัญญูนะไม่เห็นคุณเห็นค่าของเขาเลยเหยียบทิ้งอีกต่างหาก นะมันจะมีดีอะไรคนนี้อะไรอย่างนี้สู้ฉันไม่ได้หรอกประมาณเนี้ย เหยียบเขาเหยียบย่ำเขาเหยียบย่ำซ้ำเติมเขา อันนี้แต่ละคนไปตรวจสอบให้ดีนะ หรือข้อสิบเอ็ดตัวถัมภะตัวหัวดื้อเรามีไหม บอกไม่ได้สอนไม่ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงยึดอยู่นั่นแหละมีไหมถ้ามีแล้วก็เออ ค่อยๆพิจารณาตั้งศีลตั้งตบะตั้งหัวข้อธรรมเอาไปเปลี่ยนแปลงให้ได้นะ ถ้ามีอยู่เมื่อไหร่เราก็ซวยเมื่อนั้นแหละอุปกิเลสสิบหกนี่นะตรวจสอบให้ดี ทุกวันนี้อาตมาก็เห็นนะในตัวเองก็เห็นอยู่แต่มันก็เบาบางลง เรื่อยๆเรื่อยๆเห็นกับคนอื่นก็เห็นอยู่บอกได้ก็บอกบอกไม่ได้ก็เออเออเอาก็เรื่องของเขา ทำไงได้ล่ะเรากับเขาไม่มีสัมพันธ์กันพอจะบอกจะสอนเนาะพอจะแนะนำไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะก็ต้องปล่อยไปตามกรรมตามเวรเข้าไปก่อน แต่คนไหนบอกได้แล้วก็บอกอันนี้ไม่ควรอันนี้ไม่เหมาะอันนี้อย่าทำอันนี้อย่าพูดเราก็บอกไป เพื่อให้ลดอุปกิเลสสิบหกลงเนาะ มีเมื่อไหร่ก็เศร้าหมองเมื่อนั้นแหละ ไม่มีหรอกที่จะทำให้มีชีวิตชีวาสดชื่นเบิกบานแจ่มใสและก็บนหม่นหมองนะมีแต่ทำให้หม่นหมองเศร้าสร้อยหงอยเหงาหรือบ้าอำนาจ นะ มีหลายลักษณะคนมีอุปกิเลสสิบหกนี่แล้วแต่ลักษณะนิสัย ที่ว่ามีตัวไหนเด่นนะนะ <laughs> นะ พวกบ้าอำนาจก็แบบนึง <laughs> พวกตนีทีเหนียวก็แบบนึงพวกอิสาก็แบบนึงเนาะพวกจอมมารยาก็แบบนึงพวกหาแสงหิวแสงก็แบบนึงพวกหัวดื้อก็แบบนึงมันก็แล้วแต่ลักษณะนิสัยว่าจะเด่นตัวไหนเท่านั้นเอง